ทุกคนครูเดน่ามาแล้วนะคะ มาแล้วแล้วอยากมาแบ่งปันค่ะนะคะ วันนี้ได้ตื่นรู้ นะคะ กับ การ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ เราก็มานะคะ ดูแลตัวเราเองนะคะ รู้เนื้อรู้ตัวเรานะคะ ตั้งแต่ก่อนนอนกับตอนเช้านะคะ ด้วยฝึกบอกรักขอบคุณตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองให้มีความสุขนะคะ วันนี้ บอกรักขอบคุณนะคะ ขอบคุณตัวเอง ที่มีลมหายใจไปต่อ ขอบคุณนะคะ ร่างกายนี้นะคะที่ดูแล ให้มีความสุขนะคะ แข็งแรงนะคะ ทรงพลัง ขอบคุณที่นอนหมอนมุ้งนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวของกินของใช้ ต้นไม้ใบหญ้าอากาศสายลมแสงแดด พระอาทิตย์นะคะ ที่ส่องแสงสีทองสวยสดใสนะคะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ กฎวิทยาศาสตร์กฎธรรมชาติ ทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะกฎธรรมะนะคะ สัจธรรมค้ำจุนโลกนะคะ วันนี้เรามา แก้ความทุกข์เพิ่มความสุขทันทีนะคะ ชีวิตดีๆเราสร้างได้นะคะ ทำสมาธิไปด้วยนะคะ 5 นาที 10 นาที ผลลัพธ์ชีวิตดีๆนะคะ เราต้องฝึกทำดูนะคะทุกคน เพราะเราเป็นคน ต้นคิดนะคะ ผลลัพธ์ชีวิตของเรานะคะ คือความคิดของเราที่ นะคะ ความคิดความเชื่อนะคะ อารมณ์นะคะ ความรู้สึกของเราเนี่ย เราต้องควบคุมและดูแลให้เขาอยู่ใน เชิงบวกนะคะทุกคน เพราะเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ในร่างเดิมได้นะคะ ที่เราต้องมาโปรแกรมจิตเราทุกวันนะคะ หรือตั้งจิตโปรแกรมจิตอันเดียวกันนะคะ หรือดูแลตามดูรู้จิตใจของเราเองนะคะ รู้เนื้อรู้ตัว รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์นะคะ วันนี้มา สร้างชีวิตใหม่ในร่างเดิม ชีวิตอิสระสมดุลชีวิต ชีวิตที่มีความสุขค่ะ นะคะ ด้วยรักส่งพลัง